ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวมณฑิยา บุญเจริญ เกิดวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2534 อายุ 32 ปี ครูผู้สอนระดับชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนวัดอีมังพาณิชย์ราษฎร์อุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 ภาระงานที่ปฏิบัติตามกคศ.กำหนด ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่จัดชั่วโมงการสอนตามตารางสอน จำนวน 13 ชั่วโมง 20 นาทีต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่ 1 การรายงานผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ 1. สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดทำโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น 2. ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ากำหนดการจัดการเรียนรู้ตลอดภาคเรียน ออกแบบและเขียนแผนการจัดประสบการณ์การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย 4. สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ตลอดจนนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้การจัดการเรียนการสอน โดยการสร้างคลิปการสอนออนไลน์ เพื่อใช้ประกอบการสอนในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ 5. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ประเมินผลตามสภาพจริง เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 6. การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าศึกษาข้อมูลนักเรียน จัดทำประเมินพัฒนาการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล 7. จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดแบ่งพื้นที่ได้เป็นสัดส่วนและเหมาะสม มีลวดลายและสีสันที่สดใส เพื่อให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะการทำงาน โดยมีการจัดมุมเสริมประสบการณ์ต่างๆ ไม่น้อยกว่า 4 มุมการเรียนรู้ 8. อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าฝึกให้นักเรียนชั้นอนุบาล 3 มีความรับผิดชอบ ช่วยกันดูแลความสะอาดทั้งในและนอกห้องเรียน ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี รู้จักด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 1. จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน เช่น ธุรการชั้นเรียน แบบประเมินพัฒนาการ 2. ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนเป็นรายบุคคล ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือ ประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 3. ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นอกเหนือจากงานการสอนอย่างเต็มความสามารถ เช่น แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้างานฝ่ายบุคลากร จัดทำสำมะโนประชากรและการรับนักเรียน รวมทั้งบำรุงรักษาทรัพย์สินของสถานศึกษา เป็นต้น 4. การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย สถานประกอบการ ข้าพเจ้ามีช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างครูและผู้ปกครอง ผ่านแอปพลิเคชัน LINE นอกจากนี้ยังมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เป็นต้น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย โดยการเข้าร่วมการประชุม อบรมสัมมนา และนำเทคนิควิธีการสอนที่ได้จากการเข้ารับการอบรมมาปรับประยุกต์ในการจัดกิจกรรมในห้องเรียน 2. มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุม PLC เพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ นำมาแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดประสบการณ์ให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา 3. นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำ ได้ใช้กระบวนการคิด เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการคิดและการแก้ปัญหา เช่น กิจกรรมการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย องค์ประกอบที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลการเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่อง การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้กิจกรรมการฉีกตัดปะกระดาษ ประกอบเป็นเรื่องราว สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ในยุคปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเด็กปฐมวัยส่วนใหญ่ มีพัฒนาการที่ถดถอย ทั้งทางด้านร่างกายและสติปัญญา โดยเฉพาะกล้ามเนื้อมือ ซึ่งเป็นการพัฒนาที่เป็นพื้นฐานในการจับดินสอและการเขียน ครูจึงไม่สามารถจัดการเรียนรู้ได้ หากมีนักเรียนกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรง จึงได้จัดกิจกรรมการฉีกตัดปะ สอดแทรกในแผนการจัดประสบการณ์ ซึ่งการฉีกตัดปะกระดาษนั้น จะให้ประโยชน์แก่เด็กสองด้าน คือ ด้านกายภาพ และด้านอารมณ์
ครูแจกกระดาษสีไปให้เด็กๆหนึ่งแผ่นพร้อมกับกระดาษใบงาน ในใบงานจะมีรูปทรงทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในรูปทรงนี้ ให้เด็กๆเอากรรไกรเนี่ยใช้กรรไกรนะคะหนึ่งแผ่นกระดาษสีหนึ่งแผ่นหนูต้องตัดรูปทรงให้ได้ตามที่คุณครูกำหนดนะสมมติตัดสามเหลี่ยมเสร็จแล้วเด็กๆก็ทากาวติดได้เลย
ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะเป็นอย่างสูง